พรครับแม่อรไทยแม่ปานีครับแม่สุภาพร แม่พยอมครับสกลหนาวบ่จ้าหนาวครับ สวัสดีแม่เล็กน้ำฝนแม่จันทิมาแม่แดงครับ พี่ตายรอยเอ็ด สวัสดีแม่ชนันชิตาพี่หนิงสุลพบุรีครับ บาวนน140 บาทครับซอดแจงพอมือนี่กิฟซ่าด้วยนะครับ บ่ตื่นเช้าจังไดแม่ ต้องตื่นเช้าเพราะว่าถ้าตื่นสายเหตุงานมันสิฮ้อนครับเบิ่งแดดสกลนครยามมื้อแลง หนาวหนาว กินแล้วพ่อ แซ่บแซ่บ ค่อยลืมซื้อเอ็มร้อยมาฝากวะ มาฮอดจักโมงไอ้เต๋า
ผมมาฮอดหว่าง4 โมงครับ
4 โมงแลง
ครับ
เลี้ยงเจ้าที่
เรื่องจะป๊าด
ตรงนี้กาเลี้ยงเจ้า
มันเลี้ยง
เลี้ยงเจ้าที่
เจ้าที่
ผู้ใด
ตรงนี้กา
พ่อใหญ่กาเลี้ยงเจ้าที่
ครับมันนั่นบ้าน
บ้านฝนตก
ของกรุงเทพนะครับว่านั่นบ้าขันบ้าน ฝนมาตกกรุงเทพเพิ่นนี่ ฝนกันไม่เตือนนี่เรียกเจ้าที่
เมื่ออยู่อันบ้านโคกศรีเพิ่นก็โอนมาเลี้ยงเจ้าที่ตัว แต่ไทบ้านเพิ่นเลี้ยงเฮาก็เลยบ่ได้กินซ้ำ ปลาคือดีแท้ ข้อยสิฮาก กินดิบเนาะ ไว้พบกันที่ลพบุรีเห็นพี่หนิงว่าซื้อขนมไปเลี้ยงพ่อแม่นบ่ทั่วแปบ จังหวัดลพบุรีขอบคุณพี่หนิงเด้อกับแม่ยันวงดีครับ27วัดนิคมพัฒนาราม ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีฝนบ่แม่ฝนบ่มีแล้วหนาวแล้วครับอีสานบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อลมหนาวลม11หัวลมตองลม12หัวลมอวย ผู้บ่าวผู้สาวสิโจกกันก็หน้าหนาวนี่ล่ะ นะครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยซอแอนอรดี หมอลำขวัญใจพญาแถน นะครับเดินทางมาฮอดมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่เมืองตำนานผาแดงนางไอ กับวัดสะพานศรีบ้านพานพัฒนาตำบลขมิ้นครับอำเภอเมืองสกลนครเคยมาล่ำอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อครับบ้านพาน งานแรกพระเอกบวชพระเอกเบียร์เนาะครับแฟนคลับเก่าๆสิฮู้จักพระเอกเบียร์นะครับรอบสองจะเป็น งานรอเททองรอพระประธานของวัดบ้านพาน นะครับมื้อนี้ก็มาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เก็บบัตรนะครับ วันนี้น่าจะอยู่มาตรฐาน 140 บาท เอาเป็นผู้จัดของพระเอกตูมตามนะครับ มื้ออื่นนะครับ ลูกหลานเตยล่า 7 โมงเช้า 9 นาฬิกา หลวงพ่อออกบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว ลูกหลานจะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่ตลาดลอตเตอรี่ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยเด้อ มื้ออื่นมีซอแอนอรดีพร้อม วันนี้ไม่มีซอครับ แต่ในคิวงานบ่าวนนท์เห็นนางเอกบาส ปัทมนันท์รับเชิญนะครับ ที่หมอลำใจเกินร้อย มื้อแลงนี้เตรียมพร้อม อย่าลืมกดแชร์นะครับ ได้เบิ่งพร้อมกัน สวัสดีแม่เครือวันครับ สวัสดีแม่ทองใบครับ กินข้าวหน้าแซ่บ อากาศหนาวมื้อเช้าเสียงข่อยเปลี่ยน กรุงเทพฯ สามฤดูครับ ร้อนฝนหนาว มาอีสานบ้านเฮาบ่ฮ้อนก็หนาวส่ำนั้นเนาะ ฝนเบิดแล้ว ฝนเบิดแล้ว คือย่างวนไปวนมาแต่เดี๋ยวนี้ เพิ่นกินข้าวกินน้ำซ้ำปลากันแล้วแม่นะ สิได้ลงงานแต่เช้า เพราะว่าเฮ็ดสวยไปมันก็สิฮ้อน สิอวยทางไปทางหน้านะครับ ก็ได้สิได้เซาเมื่อยซักเสื้อซักผ้าแหน่ เพราะว่าไปกรุงเทพฯก็บ่ได้ซักเสื้อซักผ้ากัน เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลายากกรุงเทพฯเนาะนะฮะ เอามาฮอดแล้วอยู่อีสานประมาณเดือนกว่าๆนะครับ 14 ธันวา ออนทัวร์รอบที่ 2 ที่กรุงเทพมหานคร 15 อยู่ที่ปากทางเขาเตาโล 16 อยู่ที่ตลาดเทพนิมิตรหรืออีหยังมิตรๆนี่แหละ บ่นนจำได้ สามมื้อส่ำนั่นเนาะ ออนทัวร์รอบ 2 คิวงานเต็มเบิด มาฮอดแล้ว สวัสดีครับ บ่าวนนท์พร้อมทีมงานใจเกินร้อยทุกแผนก ว่าซั่น สวัสดีครับ สวัสดีผู้ตื่นเช้า บ่าวนนท์สิเอาแตงกวาไปฝากค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าครับแม่ ขอบคุณหลายๆเด้อ ให้เจ้ากินอย่าบก จกอย่าเบิด มีเงินทองคือคลองน้ำไหล มีใช้อย่าได้ขาดสาย ขอบคุณล่วงหน้าครับ กับแตงกวา บักแตงนะ พอดีตำแน่ ผัดแน่ ทอดแน่นะ เอา ถือว่าเฮ็ดบุญนะ เอามาให้ลูกหลานกินนี่ถือเป็นการเฮ็ดโรงทาน เพราะว่าทีมงานเฮาหลาย 300 กว่าชีวิต สวัสดีแม่รจนาครับ สำบายดี